สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงการเตรียมความพร้อม เพื่อไปสู่เป้าหมายที่สำคัญมาก ๆ ของเรา นั่นก็คือการสมัครขอรับรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี 2569 ค่ะ ใน session นี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกขั้นตอน ทุกเคล็ดลับ เพื่อให้การเดินทางสู่รางวัลอันทรงเกียรตินี้ของพวกเราประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ จุดเริ่มต้นของภารกิจเราในครั้งนี้นะคะ ก็มาจากหนังสือสั่งการฉบับนี้จากกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้น ที่บอกให้พวกเราทุกคนต้องเริ่มเตรียมตัวกันอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจใน 5 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันค่ะ ตั้งแต่ภาพรวมของรางวัลทั้งหมด เป้าหมายที่ชัดเจนของเรา เกณฑ์การประเมินแบบเจาะลึก เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ และสุดท้ายคือปฏิทินและขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ภาพรวมของรางวัลเลิศรัฐ เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนค่ะว่ารางวัลนี้คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร รางวัลเลิศรัฐนะคะ ก็คือรางวัลเกียรติยศที่มอบให้กับหน่วยงานภาครัฐ ที่ทุ่มเทพัฒนางานบริการจนประสบความสำเร็จอย่างเป็นเลิศค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องหมายการันตีคุณภาพ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ตัวรางวัลเลิศรัฐเองจะแบ่งออกเป็น 3 สาขาหลักๆ ค่ะ ก็คือสาขาบริการภาครัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม และสาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งแต่ละสาขาก็จะมีรายละเอียดและเกณฑ์การประเมินที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนของเรากันบ้างค่ะสำหรับปี 2569 นี้ เป้าหมายของเราชัดเจนมากค่ะ เราจะมุ่งเป้าไปที่สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม โดยเฉพาะในประเภทที่ชื่อว่าสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม หรือที่เรียกว่า effective change ค่ะ ในสาขาที่เราจะลงแข่งนะคะ จะมีประเภทย่อยๆ อยู่ 3 ประเภทค่ะ คือ เปิดใจใกล้ชิดประชาชน เลื่องลือ ขยายผล แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่เราจะโฟกัสกันในปีนี้ค่ะ หัวใจสำคัญของรางวัลประเภทนี้ก็คือ การแสดงให้กรรมการเห็นค่ะ ว่าเราสามารถดึงพลังของประชาชน และเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมจนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้จริง ๆ ซึ่ง keyword ของมันก็คือคำว่า ผลกระทบสูง หรือ High Impact นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดแล้ว ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า นั่นก็คือการเจาะลึกเกณฑ์การประเมินค่ะ การเข้าใจมิติและน้ำหนักคะแนนจะทำให้เราวางแผนการเขียนข้อเสนอได้ตรงจุดมากที่สุดค่ะ จากแผนภูมินี้น่าจะเห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า น้ำหนักคะแนนส่วนใหญ่เทไปที่มิติที่ 2 และมิติที่ 3 ค่ะ คือเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมกับเรื่องผลกระทบ รวมกัน 2 อันนี้ก็ 85%เข้าไปแล้ว นี่คือจุดที่เราต้องทุ่มเท และหาหลักฐานมาสนับสนุนให้แน่นที่สุดเลยค่ะ สไลด์นี้จะลงรายละเอียดในแต่ละมิตินะคะ แต่จุดที่อยากให้ทุกคนขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ตั้งแต่มิติที่ 2 3 และ 4 จะมีหมายเหตุกำกับไว้ว่า ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เราเขียนไป ต้องมีข้อมูลมายืนยันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย สถิติ หรือเอกสารต่างๆ เรื่องนี้สำคัญมากๆ ห้ามเล่าลอยๆ เด็ดขาดค่ะ พอเรารู้เกณฑ์ทั้งหมดแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเขียนข้อเสนอผลงานของเรายังไง ให้โดดเด่นและเข้าตากรรมการมากที่สุด มาดูเคล็ดลับกันเลยค่ะ เคล็ดลับข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือต้องตอบให้ตรงคำถาม และเป็นรูปธรรมที่สุดค่ะ แทนที่เราจะเขียนกว้างๆว่า โครงการประสบความสำเร็จอย่างสูง เราควรจะระบุไปเลยค่ะว่าสำเร็จยังไง เช่น มีผู้เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้น 200% หรือสร้างรายได้ให้ชุมชนกว่า 500,000 บาท ตัวเลขและข้อเท็จจริงแบบนี้แหละค่ะ ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือ การเลือกผลงานที่จะส่งเข้าประกวดก็เหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกเลยค่ะ เราควรจะเลือกโครงการที่เห็นผลกระทบชัดๆ มีความโดดเด่น แล้วก็มีหลักฐานความสำเร็จที่จับต้องได้ ซึ่งถ้าเราเลือกโครงการได้ดี มันก็จะช่วยให้เราตอบโจทย์ในมิติที่ 3 ที่มีคะแนนสูงถึง 50% ได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ ไม่ใช่แค่รางวัลระดับดี แต่เราจะมุ่งไปสู่ระดับดีเด่นค่ะ ซึ่งความแตกต่างของมันก็คือ ระดับดีเด่นเนี่ยไม่ใช่แค่ทำงานได้สำเร็จนะคะ แต่ต้องสำเร็จแบบโดดเด่น เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง และที่สำคัญคือต้องสามารถเป็นต้นแบบให้หน่วยงานอื่นนำไปปรับใช้ได้ด้วยค่ะ และนี่คือกฎเหล็กที่สำคัญมาก ที่ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือคะแนนในทุกๆมิติ ย้ำนะคะว่าทุกมิติจะต้องผ่านเกณฑ์ 50% ขึ้นไปค่ะ ถ้ามีแม้แต่มิติเดียวที่ได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ ผลงานของเราจะถูกปัดตกไปเลยทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทุ่มเทแค่มิติที่คะแนนเยอะๆ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาดูภาพรวมของกรอบเวลาและขั้นตอนการทำงานกันค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้เราจะอ้างอิงจากแนวทางของปี 2568 เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพและวางแผนการทำงานล่วงหน้าได้ค่ะ ถ้าดูจากปฏิทินของปีก่อนนะคะ จะเห็นเลยว่าช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ก็คือช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงของการส่งผลงาน แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าเรามีเวลาในการเตรียมข้อมูล รวบรวมหลักฐานต่างๆ ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีนี้เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางและแผนการเดินทางสู่รางวัลเลิศรัฐของเราค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน เราจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเลิศเพื่อประชาชน และนำความภาคภูมิใจมาสู่หน่วยงานของเราได้อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ